มันเต็ม เราตั้งคณะสำรองอีกคณะหนึ่ง
จ้าง จ้างนิวไหม
ใจเกินร้อยสำรอง
ใจเกินล้านอินคอนเสิร์ต
ขณะนี้ไปล้ำแต่ย่ำเว้นเสียนะ
อืม
วันแล้วก็ให้วงนี้รับ
ใช่
อย่าว่างานอะไรต่อ ตายไปเอาไปน้ำอะไรหรอกมันอะไร
ตอนเมื่อตายตีฉันไม่ยาก
นี่เลยดิ
เห็นปะ
ก่อนหน้าที่จะมีงานเข้ามาเราจะพูดกันแบบนี้
ตายไปแล้วเมื่อไหร่แต่ว่าตอนมาตายทีที่มันยากครับ จะจะไหนน้อยใจ มองตรงนะคะคุณแอนมองตรงนะคะ
วันนี้นอนเยอะไหมคะบอส
เยอะครับ
เยอะไหมแอน
บอกให้อาร์ตนัดอาร์ตมาบ่าย 3แล้วแต่มันมา5 โมงแต่ต้องถือว่ามันดีเลย
ใช่
ใช่ไหมมา5 โมงเย็นเนี่ยเราก็ได้นอน
นั่งตื่นกี่โมงแอนวันเนี้ย
ไม่ได้นอน หนูไม่รู้หนูตื่นบ่าย 2
เอามาบอก พูดที่ไป แฟนคลับชักปากเลย ก็คือดูฉันหายกันกรอบกรอบกรอบ เกือบตอนนั้น เกือบมันจาดว่างัน
เกาหลีนะ
จะลบหมู่เด้อ
เกาหลีเกาใจเออบโลปูดอกว่าหลอนนั่น ลาจะลื่นตูจะลงมุ่งที่ก็บลูหูนดอก แล้วแต่ละกัน กินข้าวยังครับ
กินแล้วค่ะ
ขออนุญาตทาลิปนะคะทุกคน
แสดงว่าเราไม่ได้เอาชุดร้องเพลงมาเลยเนาะ หมายถึงของพี่ผ้าใบมีไหมในรถ
ลวกปุลวกปุ
มี เสื้อยืดขาวจริงๆนะ ตาไปรวม
อ่า หาเงินง่ายแต่
เอาไปแวะเอาสูตรที่บ้านก็ได้
เสื้อยืดขาวของกุชชี่กางเกงของหลุย เกงยีนของหลุย
ที่เสื้อแจ็คเก็ตที่เราไปไลฟ์แม่ตอกแตก EP แรกอะ สีเขียวอะ
อืม
อยู่ใช่ไหม
อยู่
แล้วก็ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ใส่กางเกงขาวก็ได้ค่ะ
อืม
หรือใส่กางเกงเขียวยังไม่ได้ซัก
กินขาวก็ได้ อยู่ที่บ้านถ้างั้นเราก็ไปแวะเอาที่บ้าน
อืม
สี่สองสี่สามทุ่มแล้ว
นะ
เดี๋ยวได้เนี่ย
เดี๋ยวได้เห็นท่านี้ด้วยแล้ว โลปุ เอ็มหาจอบหาแนมอะไรเดี๋ยวพวกเธอน่ะ
หางคิวขาดจากพนักมี
ไม่นี่หางคิวขาดตายล่ะ วันนี้มีได้ commentator เลยเนี่ย ตอนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Star นะคะ
เอ้าทำไมไม่มีรูปภาพนี้อีกต่อไป ยังลบเหรอ
เขาไม่นะเขาก็อยู่เหมือนเดิม
บอกคนนั้นเนี่ย
เข้าใหม่
ไอ้อี
บอกว่าอะไร
อีก็เลิกมา2 ทุ่ม ตอนนี้กี่ อีลิงอ่ะ 2 ทุ่มอ่ะ อีลิงรออยู่ร้านพี่โต้ง มันบอกว่า มัน ยังไม่เข้ามา
ฉันแต่งหน้าแต่ว่าเขาจะไม่อยากบอกแบบ อันจะมียิงไหมเนาะ
สวัสดีไปเนี่ย สวัสดีไปเลย
เอาคุณผู้ชมมาแต่งหน้ารอให้ผู้ชายดูแต่งหน้า
จำมือจองจากบ่
คุณผู้ชมมาทายรูปง่ามอย่างสินะ นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะไม่เห็นเราหรอก
มือจองจากแล้วบ่
เออบอยซองฮุกเลยนี่บอยซองฮุก
ฉันเห็นนี่คอยแบบกรีดเลยได้นี่
หนึ่งสองสาม
ว่าได้มา
เอาเตะเราท่านได้มาก่อนรอแป๊บ หลับตาจ้ะคุณแม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาเครื่องสำอางแพงๆมาแต่งหน้าผู้ชายหน่อยเร็ว
ปล่อยดิ
ดานอส สีเหลืองอีดอก
เบอร์ซี
สีเหลือง
อ๋อถูกแจก
ตรงนี้ไม่ใช่ ไหนแน่นอน
รู้จักก็พอนี่เด้อ
หมอลำ
หมอลำเด้อดานอส
มามันนั่งอยู่ตรงกดหัวใจเขา
เออกดแต่หัวใจเขากดได้เทียเดียวเท่านั้นแหละ
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ